สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae
แจ้งข่าว เอฟ ซี น้องไรอัลกาจบัณฑิตครับ
จากโพสต์ล่าสุดของไรอัลกาจบัณฑิต
ศิลปินในดวงใจลูกชายแห่งชาติ
เมื่อคืนน้องโพสต์ข้อความส่ง เอฟ ซี เข้านอน มีความสุขมาแบ่งปัน ส่งรอยยิ้มให้กันเสมอ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับไรอัลกาจบัณฑิต แอดมินอ่านแล้วก็ชื่นใจครับทุกคน อดไม่ไหวต้องไปอัปเดตข้อมูลมาฝากทุกท่านครับ โพสต์ล่าสุดอีกโพสต์ครับ เป็นโพสต์ให้กำลังใจดีๆ ความสำเร็จวัดที่การเดินทางไม่ใช่จุดหมายปลายทางไรอัลกาจบัณฑิต เท่านั้นยังไม่พอน้องยังแชร์โพสต์ภาพขึ้นรับรางวัลเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา เก็บไว้เป็นที่ระลึก แอดมินก็เลยไปเก็บภาพบรรยากาศในวันดังกล่าว เป็นภาพเคลื่อนไหวและภาพนิ่ง เพื่อแบ่งปันความประทับใจของน้องไรอัลกาจบัณฑิต ในช่วงนาทีที่ประทับใจมาฝากเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่น้องเป็นตัวแทนขึ้นรับมอบรางวัลชนะเลิศผู้ประพันธ์เพลงดีเด่น ซึ่งเพลงดังกล่าวน้องเป็นผู้ร้องครับทุกคน ในเพลงฉันรักเพลงลูกทุ่ง ซึ่งประพันธ์โดยอาจารย์ของน้องและน้องก็เป็นตัวแทนขึ้นรับรางวัลแทนอาจารย์
ทีมอบรางวัลในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ณ หอประชุมศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยครับทุกคน
เห็นแล้วก็ชื่นใจดีใจแทนน้องด้วยครับ ก็ขอส่งกำลังใจให้น้องสู้ๆ มีแรงส่งเสียงเพลงให้พี่ๆป้าๆน้าอา เอฟ ซี ที่รักไรอัลกาจบัณฑิตทุกท่านได้มีความสุขต่อไปครับทุกคน อีกหนึ่งความภูมิใจได้กระทบไหล่ศิลปินรุ่นใหญ่ พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตครับทุกคนก็ขอแสดงความดีใจกับน้องด้วยนะครับ ช่วงนี้น้องก็ไม่ได้หายไปไหน มีรายการออกอากาศที่ไมค์ปลดหนี้ในช่อง Workpoint ท่านใดที่พลาดรับชมทางทีวีก็สามารถไปชมย้อนหลังได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคน หวังว่า เอฟ ซี ที่รักน้องไรอัลกาจบัณฑิตทุกท่านคงได้รับข้อมูลข่าวสารครบถ้วนแล้วในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย